สวัสดีค่ะจากยายสนนะคะยายสนไทยฟินแลนด์หรือยายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับยายสนอีกสักหนึ่งคลิปค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะพาลงหนองหาปลาค่ะเอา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 ว่าลงหนองว่าลงหนองยายสนแกไปทำอะไร แกไปทำอะไรอีตรงนั้นน่ะเอาเอาเชาะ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 เข้าไปยายสนเชาะเข้าไป แกทำอะไรมีดทำไมแกไม่เอาอีโตอันใหญ่ๆมาทำไมแกไม่เอาอีโตอันใหญ่ๆมาแกเอาเอาเอาฮักเอามีดเล่มเท่าขี้ตานี่เชาะเข้าไปเชาะเข้าไปมันจะฮักไหมวันนี้มันจะฮักไหมเอาแกที่ทำอะไรยายสนแกที่ทำอะไรน่ะนะเอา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 เชาะเข้าไปเชาะเข้าไปจะฮักไหมเนอวันนี้เนอจะฮักไหมเนอเดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวจะเอาไปให้ดูนะพี่น้องเอ้ยฮักไม่ฮักก็เอาจนได้แหละโต้ยพุ่นดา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  สาวไทยในต่างแดนค่ะ สาวไทยในต่างแดนติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่งอ้าวลิงตกสางหางสั้นจริงลิงไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ สาวไทยในต่างแดนแบกกระชังไปแล้วค่ะมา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 ว่าสั้นว่าไปไปเดินไปเดินไปหิมะยังไม่ละลายพวกแกจะไปไหน พวกแกจะไปไหนฉันเราเงืดแก่ละยายสนเอ้ยฉันเราเงืดแก่ไปไปไปเอาแกก็ไปต่อเฮ้ยฉันจะเดินตามตูดแกไป ไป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 แบกไปแบกกระชังไปหนองน้ำพี่น้องเอ้ยจะได้ปลาไหมวันนี้จะมานไหมนะหิมะตกเยอะป่านนี้ปะปะปะจะน้อยสักไหมล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าคำว่าน้อยอะรู้ไหมน้อยก็คือไม่หมานนะพี่น้องเอ้ยภาษาโคราชเออสวัสดีสวัสดียายสนเอาแกบอกมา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 สวัสดีไปเถอะเอาว่ายายสนจะพามาดูอะไรว่าจะพามาดูอะไรพี่น้องเอ้ยหิมะหลายหลายหิมะหลายหลาย น้ำแข็งพอหิมะละลายเป็นน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มคลองน้ำเต็มคลองมาเสียเที่ยวแท้เลยยายสนวันนี้เพราะว่ายายสนอยู่มาหลายปีนานปีพี่น้องเอ้ยรู้ รู้อยู่รู้อยู่ว่ามันจะไม่มีปลาพี่น้องเอ้ยทำไมถึงว่าไม่มีปลาน้ำเต็มคลองน้ำเต็มคลองแต่ก็ลองดูสักตั้งลองดูสักตั้งว่าจะมีไหมพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าถ้าน้ำไม่เต็มคลองนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเพราะปลาน่ะจะเยอะอันนี้น้ำเต็มคลองคงจิหมานบ่ยายสนเอ้ยแกจิหมานไหมวันนี้ปะนันยังอยากลองอีก อ้าวน้ำใสจองดองปันนี้มันจะมีปลาให้แกไหมยายสนถ้าน้ำขอดคลองมันถึงจะมีปลาอ้าวแกโยนแกอย่าตกนะยายสนเออตามไปแล้วตามไปแล้วยายสนเออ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 แกนี่ก็หาทำไปทั่วเนาะอ่ามาดูมาดูว่าซั่นว่าเออดูไปคนไปไล่ก็ไปไล่ไปเอากิ่งไม้ไปไล่เอาแช่ไว้ตรงนั้นแหละเอ้แกไม่ต้องมาจมดอกฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าแกที่แช่ไว้ตรงนั้นอ้าวสั่งให้น้องไปตีไม้เอาไม้ไปตีน้ำทั้งนู้นเด้อมาไปไปไป เอาไม้ไปตีน้ำทั้งนู้นมาตามตามตามให้ปลามันกลัวปลามันย่านมันก็มาเข้ากระชังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไม่กล้าตีให้เห็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาจะว่าหา เขาเขาเขาจะว่ารุนแรงรุนแรงเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยตัดภาพตรงนั้นทิ้งทั้งที่จริงแล้วนะเอากิ่งไม้ไปตีน้ำตามตามตามปลามันกลัวปลามันย่านมันก็เลยวิ่งมาเข้ากระชังพี่น้องเอ้ยปีนี้ไม่มานดอกยายสนไม่มีปลากินดอกพี่น้องเอ้ยไม่มีปลากินดอกน้องจะแช่นอกจากจะแช่กระชังไว้กลางคืนแช่ไม่ได้เด้พี่น้องหาย กระชังหายบ้านนี้ก็ขโมยคือกันพี่น้องเอ้ยถ้าแช่ไว้เถอะจะเหลือแต่รอยไม่ลาวรอยก็ไม่เหลือ เด็กพี่น้องเอ้ยเขาขโมยขโมยกระชังไปกินปกติทุกปีเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าอันนี้ไม่ใช่โกหกกันดอกพี่น้องเอ้ยเออเห็นไหมน้ำแผลบเลยเพราะว่าหิมะเยอะเกินไปข้างบนจะมีหนองใหญ่อีกหนองหนึ่งข้างล่างจะมีหนองใหญ่อีกหนองหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่นี่เป็นทุ่งนาของเขาตรงนี้ในคลองเล็กๆเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะมันจะเป็นคลองเล็กๆแต่ข้างบนด้านบนนู้นเขาจะมีเป็นตาน้ำเนาะค่ะเนาะเขาจะเอาไอ้ปูนไปลาดเอาไว้ที่นี่น้ำมันก็ตกจากข้างบนมาข้างล่างปลามันก็ขึ้นไปเล่นน้ำตกพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าตอนนั้นแหละยายสนเอากระชังไปใส่เอากระชังไปแช่ไว้แล้วก็กิ่งไม้ตีน้ำตาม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 พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าปลามันย่านมันก็เลยไปเข้ากระชังยายสนปีนี้น้ำไม่ตกอดเลยพี่น้องเอ้ยทำไมถึงว่าน้ำไม่ตกหิมะหลายหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ายายสนจะบอกอะไรให้ หิมะหลายหลายล้นน้ำล้นคลองเออเลยมันชนกันมันไม่เลยไม่ตกน้ำข้างล่างก็ขบวนชนกันดึบไปเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า มันก็เลยไม่มีปลาขึ้นมาให้กินพี่น้องเอ้ยปีนี้อดปลาจ่อยแต่ก็ไม่อดดอกพี่น้องเดี๋ยวปลาหางแดงคืนเดี๋ยวยายสนไปทำคลิปมาให้ดูไม่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าที่นี่หาปลากินง่ายพี่น้องจ๋าอ้าวยายสนก็จะพากมากเกินไปซะแล้วอันนี้ก็ก้อนอะไรก้อนยาทุ่งนี่เขาไปปลูกข้าวค่ะทุ่งตรงนี้เขาปลูกหญ้าให้วัวเขาปลูกหญ้าให้วัวเนาะค่ะอยู่วัวของเขาก็ได้กินทั้งปีเนาะค่ะเนาะไอ้ที่ห่อห่อใหญ่ๆนี่ก็เป็นหญ้าค่ะเขาเกี่ยวแล้วก็ห่อเอาไว้อย่างกันนั่นแน่นตึ๊บเนาะค่ะพี่น้องค่ะแน่นตึ๊บมันก็เคี้ยวจะอุ่มอยู่ในนั่นแหละค่ะมันก็กินได้นานเนาะค่ะได้วัวของเขาก็จะเอาไปให้วัวกินอันนี้เป็นก้อนยาเนาะค่ะเนาะเขาเรียกไข่ยาไข่ยาพี่น้องอือไข่ยาอือค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวคลิปตกปลาคลิปหาปลายังมีมาฝากพี่น้องอยู่ค่ะยังมีมาฝากพี่น้องอยู่ค่ะมีวิธีหาเยอะแยะค่ะที่นี่เพราะว่าแม่น้ำเยอะแล้วก็หนองเยอะแล้วก็ปลาก็เยอะค่ะเดี๋ยวยายสนจะถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมคลิปหน้าต่อไปค่ะไม่ผิดหวังค่ะต้องได้ดูแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าต่อไปนะคะก็กราบขอบพระคุณค่ะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้มาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือยายสนไทยฟินแลนด์นั่นเองค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ